เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเวียนเข้าชมคลิปนี้กันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลเขียวครับว่าสกิลไหนควรใช้สกิลไหนไม่ควรใช้ แล้วก็หาได้จากไหนกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่สกิลเขียวทำอะไรได้ ก็คือสกิลเขียวครับจะเป็นสกิลที่ทำงานอัตโนมัติครับตอนเริ่มการแข่งขันก็คือตอนเปิด gate ครับติดเลยครับถ้าเข้าเงื่อนไขตามที่สกิลมันเขียนไว้นะ โดยสกิลเขียวเนี่ยจะสามารถอัปเกรดได้สองขั้น ก็คือหนึ่งวงเนี่ยมันจะบวกค่า status ให้เรา สี่สิบ หน่วย ถ้าเราอัพขึ้นวงที่สองมันก็จะบวก หกสิบ หน่วย แต่ไม่ใช่ว่าแบบ สี่สิบ อัพมาวงสองบวกอีก หกสิบ เป็นร้อยนี่ครับไม่ใช่นะอันนั้นโกงไป ก็คือแบบอัพวงเดียวได้ สี่สิบ อัพวงอัพสองวงได้ หกสิบ นี่แหละครับสกิลเขียวที่นิยมใช้จะเป็นสกิลเขียวประเภท speed stamina แล้วก็ power นะ อันนี้คือนิยมใช้แล้วก็ใช้ง่ายมากๆ ก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเงื่อนไขที่ค่อนข้างง่ายนะ ถ้าเกิดว่าเราหามาได้ ส่วนวิดกัตนี่แพง เอ้ยไม่ใช่วิดกัตนี่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะ ในอนาคตกัตอาจจะมีประโยชน์ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เซิร์ฟ global เรายังไม่ต้องไปเน้นมากก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกจบแล้วแต้มสกิลมันแบบเหลือสักเจ็ดสิบเนี่ย แล้วแบบโอ้โหมันไม่มี speed power stamina ให้อัพเนี่ย แล้วมันมีแค่แบบวิดกับกัตเนี่ยให้อัพเอ่อให้อัพเนี่ย ก็อัพไว้ก็ได้ครับ มันช่วยบวกค่าแต้มเกรดของม้าตอนฝึกจบอยู่นิดหน่อย อันสุดท้ายจะเป็นสกิลเขียวที่บวกค่าหลาย status เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างจะเงื่อนไขจะใช้ยากไปหน่อย แต่ใช้ยากไงเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันยังมีแค่สกิลเดียวในเกมอยู่ เริ่มกันด้วยที่สกิลเขียวที่ผมไม่แนะนำให้ใช้กันก่อน ก็คืออันแรกครับมาวลิกครับเพิ่มความเร็วเมื่อไม่มีม้าตัวอื่นใช้แผนการวิ่งเดียวกันครับ ก็คือคุณต้องเป็นคนเดียวที่วิ่งในแผนการวิ่งนั้นเท่านั้น สมมติแบบคุณต้องเป็นคนที่วิ่ง front คนเดียวในงานแข่งขันอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วถ้าเอาไปใช้ใน champion meeting แบบยากมากครับ โอกาสได้ใช้คือน้อยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาก็แบบไอ้วิ่งวิ่งวิ่งตามเนี่ยไอ้โกชิปนี่จองสัมปทานเรียบร้อยแล้วครับ คือมันก็จะมีแต่โกชิปแล้ววิ่งอยู่ด้านหลัง วิ่งแทรกเนี่ยคือโอ้โหม้าด่าม้าคุณใสอยู่ตรงนั้นกันเต็มครับ ไม่มีที่ว่างให้คุณแน่นอนครับ ส่วนวิ่งเพจเนี่ย หรือวิ่งนำเนี่ย ก็ตัว meta เนี่ยนั้นก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ <laughs> หลายตัวเลยที่วิ่งวิ่งนำเนี่ยโอคุริแคปแม็กควีนเทโออะไรเงี้ยวิ่งหนีก็มีซูซูกะมารุเซสกี้มีตัวอื่นอีกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันก็ส่วนใหญ่คืออาจจะมีแค่วิ่งวิ่งหนีนะครับที่หาจะหาคนเล่นยากหน่อย แต่มันก็เสี่ยงไปครับ เพราะว่าอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นได้ไง สกิลเขียวที่เป็นประเภทที่แบบต้องพึ่งคนอื่นอ่ะ ผมผมว่าสกิลพวกเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พึ่งคนอื่นกับพึ่งดวงอ่ะ <laughs> อันนี้คือไม่ค่อยน่าอัพ คือควรจะอัพที่แบบสกิลมันเป็นเงื่อนไขตรงนั้นเป๊ะๆอ่า ต่อมาก็คือเพิ่มความเร็วเมื่อเป็นอันดับเต็งสี่หรือต่ำกว่า ก็คือ คุณต้องเป็นระดับแบบเต็งสี่หรือต่ำกว่า อืม ซึ่งค่อนข้างจะยากนะ ถ้าถ้าในโหมดฝึกปกติอ่ะ อันนี้คือค่อนข้างยากเลย เพราะว่าม้าคุณอ่ะมันจะไม่อยู่เต็งหนึ่งก็เต็งสองอ่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือ long shot นี่คือไม่ต้องไปหาอัพเลยครับ ไม่แนะนำแล้วก็ long shot เนี่ยมันไม่ได้มีแบบเป็นของการ์ด meta นะเพราะการ์ด meta มันไม่มี long shot ให้เลยครับ อันบนอย่างมาวลิกนี่มันก็มีของสวีทโทโชนะที่อาจจะติดมาให้หน่อย แต่ก็ไม่ควรอัพเหมือนกันนะครับ ต่อมาอันล่าง เอ่อผมอ่านไม่ค่อยออกอะ Other Post ไอ้โฟดีฟิกอะไรสักอย่างนี่แหละเออช่างมันเถอะอันว่าเพิ่มความเร็วเมื่ออยู่ช่องหกถึงช่องแปดครับ ก็ถ้าเกิดว่าม้าคุณน่ะไปอยู่ในช่องวิ่ง ลู่วิ่งหกถึงแปดก็จะติดสกิลนี้ทันที แต่อันนี้ใช้ดวงครับ ก็คือคุณถ้าคุณไม่คิดว่าเนี่ยดวงคุณจะจะดีเนี่ยก็คือโอกาสลงมันค่อนข้างจะน้อยครับ คือถ้าคุณไปแข่งใน Champion Meeting อ่ะมันมีมันมีเก้าลายใช่ไหมก็คือสามลายอ่ะคุณอาจม้าคุณอาจจะไปตกในนั้นหนึ่งตัวไง ซึ่งถ้าตัวนั้นไม่มีสกิลเนี่ยก็เท่ากับขยะอะไรงั้นอ่ะไม่ควรอ่ะ ซึ่งอันนี้ก็หาได้ง่ายๆจากไฟโมชั่นหรือว่าการ์ดน้องคนนี้นะ หรือไม่ก็คิงเฮโร่แต่ว่าผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยแนะนำสกิลประเภทนี้เท่าไหร่ ต่อมาครับไม่แนะนำเหมือนกันครับ สกิลนี้ครับเพิ่มความเร็วเมื่อมีม้าตัวอื่นอย่างน้อยสี่ตัวใช้ใช้สกิลนี้ในการแข่งขัน ซึ่งมันหาได้จากการ์ด Gold Ship ครับ แล้วผมบอกเลยว่าคนที่ส่วนน้อยมากๆที่มันจะมีการ์ด Gold Ship อ่ะแล้วคือถึงใช้การ์ด Gold Ship ก็จริงอ่ะคุณก็คงหวังสืบทอดสกิลอื่นมากกว่าสกิลนี้ผมบอกเลยว่าไร้ประโยชน์มาก ติ๊งต้องมากสกิลเนี่ยคุณไม่ควรจะไปหาอัพเลย มันจะมันมันไม่มีหรอกที่แบบจะมีคนอัพสกิลเนี่ยสี่คนในงานแข่งอ่ะหายตายก็ไม่มีอ่ะต่อมา Lone Wolf
เอาตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
อันนี้คือดีในงานฝึกในในโหมดฝึกปกตินะครับโหมดฝึกปกตินี่คือใช้ได้เลยเพราะว่าม้าตัวอื่นในโหมดฝึกอ่ะเขาเป็นม้า bot มันไม่อัพสกิลนี้กัน ก็ถ้ามีสกิล Lone Wolf เนี่ยก็อัพอัพมาก็ได้ครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือใช้เพิ่มโอกาสในการชนะค่อนข้างจะโอเคอยู่ เพื่อที่จะทำให้เราไม่แพ้แล้วก็ไม่เสียแต้มสกิลแบบอัพสกิลเผื่อทำสกิลสืบทอดเผื่อพลาด Triple Crown อะไรเงี้ยสกิล Lone Wolf ก็พอจะช่วยได้อยู่ ต่อมาครับสกิล Lucky Seven นะเป็นสกิลเขียวรูปแบบพิเศษนะครับมันจะบวกหลายค่า status ครับซึ่งสกิลเนี้ยจะติดก็ต่อเมื่อครับม้าคุณไปอยู่ในช่องเจ็ดครับอยู่ช่องโมโนแม็กอยู่ช่องทูช่องดีแท็กอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับ อันไม่ติดนะครับ ไทยรัฐก็ไม่ติดนะครับ ต้องอยู่ช่องเจ็ดเท่านั้นนะครับ ถ้าอยู่ช่องเจ็ดม้าคุณจะดัง เอ้ยไม่ใช่ม้าคุณจะได้ speed บวกสี่สิบ stamina บวกสี่สิบ แล้วก็ power บวกสี่สิบ ซึ่งมันบวก stat ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ มันบวก stat รวมๆกันนี่คือแบบร้อยยี่สิบเลย ถือว่าก็ดีอยู่ แต่แบบโอกาสที่คุณจะลงช่องเจ็ดมันมีสักเท่าไหร่อ่ะ ผมอัพสกิลนี่น่าในโอคุริตัวแข่งผมอะแต่ผมแข่ง ซี เอ็ม ไปสิบกว่าตานะคือโอคุริผมไม่เคยลงช่องเจ็ดเลยอะ <laughs> ก็คือไม่แนะนำอย่างยิ่งครับสกิลนี้สกิล Lucky Seven เนี่ย อ่ะมาถึงสกิลเขียวที่แนะนำให้อัพกันดีกว่า ก็คือคุณดูสนามแข่ง ซี เอ็ม เลยว่า ซี เอ็ม รอบนั้นอ่ะมันแข่งกันวิ่งบนซ้ายหรือวิ่งบนขวาแล้วก็แข่งฤดูกาลไหนมันบอกกันทุกรอบอยู่ละสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าคือเป็นสนามแข่งวิ่งบนขวาแล้วกันคุณก็หาได้ง่ายเลยจากการ์ดไฟโมชั่นผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะมีไฟโมชั่นกันอยู่ละหรือถ้าไม่มีโมชั่นก็ไฟโมชั่นก็ใช้ของน้องดูดวงคนนี้ก็ได้ เอาไปให้รุ่นพ่อรุ่นแม่นะแล้วก็ให้มันสืบสกิลนี้มาให้รุ่นลูกอะ แบบแบบนี้จะโอเคกว่าใช้ใบนี้ตรงๆเพราะว่าถ้าเราจะปั้นรุ่นลูกอะก็คือเราจะปั้นไปแข่งไง เราใส่การ์ดนี้ไปมันก็ได้ stat ไม่คุ้มที่จะไปแข่งใช่ไหมล่ะเราก็ต้องทำสกิลเนี้ยเป็นสกิลสืบประมาณนั้นส่วนสกิลฤดูกาลก็เหมือนกันเลยก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่การ์ดพวกเนี้ย ให้ตัวลูกเนี่ยหรือตัวที่คุณจะไปแข่งเนี่ยคุณก็ทำสกิลเนี้ยเป็นสกิลสืบแค่นั้นก็คือเอาแบบสมมติผมอยากได้สืบเอ่อซัมเมอร์อ่ะผมก็ไปเอาการ์ดของอันเนียฟูจินเนี่ยใส่ให้ตัวรุ่นพ่อหรือรุ่นแม่ ให้มันแบบออกสืบทอดสกิลนี้แล้วก็ไปลุ้นอีกทีว่าตัวลูกอ่ะจะได้สืบทอดสกิลนี้ไหมประมาณนั้นต่อมาเป็นสกิลเพิ่ม stamina ซึ่งสกิลเพิ่ม stamina เนี่ยคือดีมากๆเลยครับคือมันจะบวก stamina ให้คุณเลยหกสิบซึ่งแบบมันคุ้มมากถ้าสมมติว่าม้าคุณอะ status คือแบบโอ้โห stamina ไม่ถึงแปดร้อยอะไอเนี้ยช่วยได้ก็คือสมมติแบบ stamina คุณแบบเจ็ดร้อยหกสิบอะไรเงี้ยคุณอัพสกิลนี้ปุ๊บขั้นหนึ่งก็บวกละสี่สิบก็คือเป็นแปดร้อยเลยอะไรงั้นถือว่าคุ้มๆเลยสำหรับสกิล stamina ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่า speed ส่วนใหญ่เราอัพถึง หนึ่งพันสองร้อย อยู่แล้วใช่ไหมล่ะที่เราจะขาดอ่ะเราก็ขาด power กับ stamina ซึ่งเราได้ stamina เพิ่มมาเป็นแบบ flat stat เลยเนี่ย flat stat เลยเนี่ยก็คือคุ้มคุ้มเลยมันคือแบบได้ stat มาตรงๆเลยไง stat ก็ stat stamina ครับสกิลเขียวมันก็จะเพิ่มได้จากการแข่งที่สนามเนาะ อย่างเช่นแข่งที่สนามโตเกียวแข่งที่สนามนากายามะอะไรเงี้ย ส่วนการ์ดที่หาไอ้พวกนี้ได้ก็ตามนี้เลยครับจะทำเป็นสกิลสืบหรือว่าจะทำเป็นสกิลของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยก็ได้ถ้าการ์ด support นั้นน่ะมันดีอย่างเช่นของวอดก้าเนี่ยทำแบบอัพสดเลยก็ได้ไม่ต้องสืบก็ได้แต่ถ้าสืบมันก็จะมีโอกาสได้ลดราคาไงเออนี่ผมลืมบอกเรื่องลดราคาเลยสกิลเขียวมันลดราคาได้ด้วยนะครับถ้าคุณทำสืบนะเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณอยากได้สกิลเขียวถูกๆอ่ะคุณก็แค่ทำสืบสกิลเขียวให้มันได้สามดาวครับสกิลขาวอ่ะสกิลขาวได้แบบมันขึ้นเป็นแบบสกิลสีเขียวให้มันได้สามดาวเออ เราก็จะได้สกิลเขียวที่ ราคาถูกลงมา ประมาณนั้น สกิลเขียวแต่ละสกิลคือหาจากไหนก็หาจากการ์ดแล้วก็ตัวม้าที่ผมแปะไว้ให้เลยอาจจะมีไออันนี้เด้งขึ้นมาบ้างนะขอโทษคณะอาจารย์ทั้งหลายที่นั่งดู presentation ของผมด้วยโอเคต่อมาก็เป็นสนามเหมือนเดิมนะครับเป็นสนามเคียวโตสนามซัปโปโรสนามเอ่อฮาโคดาเตะสนามโคคูระอ่ะสนามโคคูระอันนี้ก็หาได้จาก <laughs> ไนเนเจอร์ตัวเดียวเลยแล้วเนี่ยคุณต้องเอาไนเนเจอร์ไปสืบทอดสินะถึงว่าจะได้แต่ก็ใช้การ์ดก็ได้ครับอุ้ยขอโทษครับอาจารย์ ผมเลื่อนไปลงด้านล่างสไลด์อีกแล้ว มา ต่อมาก็เป็น stamina ที่สกิลที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างจะใช้ได้ อันนี้คือใช้ดีเลยนะครับ สนามหารสี่ร้อยไม่ลงตัวกับสนามหารสี่ร้อยลงตัวเนี่ย ถือว่าเป็นสกิลที่ดีแล้วก็ออกจากการ์ด support ที่เป็น meta อยู่ด้วยนะ อย่างเช่น เอส อาร์ ของมาโยโรท็อปกัน หรือว่า เอส อาร์ ของมาคัตคาเฟ่อะไรเงี้ยก็มีสกิลแบบหารสี่ร้อยไม่ลงตัวเหมือนกัน สมมติแบบคุณงานแข่งมันเป็นแบบแข่งสนาม หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สองพันห้าร้อย เมตรอะไรเงี้ย สามพัน เมตรอะไรเงี้ยที่มันหารสี่ร้อยไม่ลงตัว คุณก็อัพอันนี้มาได้เลยนะครับ ง่ายๆ ส่วนหารสี่ร้อยลงตัวก็เหมือนกันนะหาได้จากเอชินแฟตหรือว่าเอลคอนดอร์พาซาถ้าคุณมี หรือจะเอาสืบทอดจาก เอ็กซ์เนทัคิออนก็ได้ ถือว่าถ้ามันเป็นสนามแบบ สองพันสี่ร้อย เมตรอะไรพวกเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรก็อัพอัพมาเลยก็ได้ครับ ดีเหมือนกัน จะอัพคู่กับสกิลสนามเลยก็ได้ครับผมคุณอัพอัพสนามโตเกียวอะไรเงี้ยแล้วคุณก็มาอัพแบบหารสี่ร้อยลงตัวด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหคุณก็ได้บวก stamina ช่ำๆไปเลยแบบหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะคุณแบบจาก stamina คุณแบบแปดร้อยใช่ไหมหรือเจ็ดร้อยอ่ะจาก stamina คุณเจ็ดร้อยก็เพิ่มมาแปดร้อยเลยอะไรเงี้ยนะโอ้ดีมาก อันนี้คือเป็นสนามแข่งนะ อันนี้ของสมัยฟอลคอนนับแถมมาให้เฉยๆครับถ้าไม่ได้เล่นสมัยฟอลคอนก็ไม่ต้องอัพหรอกครับ ต่อมาสกิลเพิ่ม stat power อันนี้คือที่มีดีๆก็สองอันนี้เท่านั้นนะครับ อันอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สองอันนี้ที่มันดีดีอย่างหนึ่งคือมันอยู่ในการ์ด support หลายอันด้วยอ่ามาดูอันแรกกันเลย Firm Condition ก็คือจะเพิ่ม power เมื่อแข่งขันในสนามที่สภาพดีนะครับ ก็คือสนามมันสภาพดีแหละ สนามมันแบบเออสสนามมันดีอ่ะ มันไม่ใช่แบบสนามที่เปียกฝนหรือว่าลื่นหิมะอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็คือมันก็จะเขียนบอกอยู่ที่สนามนะว่าสนามนี้สภาพสนามมันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้บอก power ให้เลย หกสิบ ถ้าคุณอัพ ส่วนการ์ดที่ได้ก็ตามนี้นะครับ มีของ meta ก็เป็นของซูเปอร์คลีกนะของน้องไดมอนด์อะไรเงี้ย คิงฮาโลก็ใช้ได้ หรือจะเอาสืบทอดจากน้องข้าวก็ดีเหมือนกัน ต่อมาครับเป็น Wet Condition ก็คือจะเพิ่ม power จะเพิ่ม power power อะไรล่ะ โอ้ร้อนละ จะเพิ่ม power เมื่อแข่งในสนามเปียกนะครับ ก็คือตอนฝนตกเท่านั้นนะ อันนี้คือเป็นสนามที่แบบเปียกฝนเท่านั้นนะ อ่า ประมาณนั้น ก็คือก็หาได้จากนี่แหละ ม้าหกตัว โอ้ย ขอโทษครับอาจารย์ ม้าหกตัวตรงนี้ครับ เอ่อ Special Week วิวะฮายาฮิเดะ น้องสมัยฟาลคอน แล้วก็มิโฮโนะบูรบงครับ ที่หาง่ายๆนะก็คือเอลคันดอร์พาซ่ากับอ่าเมจิโร่ไลอัสนี่คือแบบหาสืบทอดง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าอยากถ้าเกิดว่าอยากได้นะ ส่วนการ support ที่มีดีๆ ก็มีของมองมาคัดคาเฟ่เนาะของ Special Week ของแม็กควีนนะที่พอใช้ได้อยู่ ต่อมาก็คือเพิ่ม Stat Power ที่ผมไม่แนะนำให้อัพเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้คือแบบเข้ามาก็คือขยะเลยครับ แล้วก็มันเป็นของการ support ที่แบบไม่ค่อยได้ใช้กันด้วย แล้วก็เป็นของแบบไดวาสกาเลตกับเอ่อก๊าซวันเดอร์ที่แบบหลายๆคนก็ไม่ค่อยจะปั้นมาแข่งกันอยู่แล้วนะไดวานี่ผมเห็นน้อยมากเลยในแข่ง แต่แบบก๊าซวันเดอร์นี่เห็นนะ แต่ส่วนใหญ่เขาเล่นสายด่ากันนะครับก๊าซวันเดอร์อ่ะสกิลมันทำอะไรได้ล่ะ สกิลมันจะเพิ่ม power เมื่อ ในสนามเนี่ยมีม้าที่ใช้แผนการวิ่งเดียวกันห้าคนขึ้นไปครับ ไอเหมือนไอสกิลวิ่งเมื่อกี้เลย ก็คือใช้แผนการวิ่งเดียวกันห้าคนขึ้นไป ซึ่งแบบโหคุณ อ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง rate อะวิ่ง rate อย่างต่ำมีสักสามละแล้วคุณก็ใส่ไปสักสองอะได้ละห้าคุณแต่แบบ อย่าเลยดีกว่ามันเป็นสกิลที่หวังพึ่งคนอื่นอะพวกสกิลเขียวหวังพึ่งคนอื่นนี่อย่าไปหาใช้ครับ ต่อมาเพิ่ม status gust สกิลเขียวเพิ่ม gust นี่คือ ถ้าแต้มสกิลไม่เหลือจริงๆเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้ครับสมมติแบบคุณแบบจบ ยู เอ Final แล้วแบบอัพสกิลที่ต้องการหมดแล้วแล้วแบบมันเหลือแต้มสักเจ็ดสิบอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีสกิลอื่นให้อัพแล้วอ่ะ พวก stamina พวก power พวก speed เนี่ยมันอัพกันไปแล้วมันเหลือแค่แบบ gust ให้อัพเนี่ยก็อัพอัพไปก็ได้ครับ ซึ่งกะซึ่ง gust เนี่ยมันก็ติดค่อนข้างจะง่ายเลยนะก็คือเพิ่ม gust ในวันที่อากาศดีเพิ่ม gust ในวันที่มีเมฆมากเพิ่ม gust ในวันที่ฝนตกเพิ่ม gust ในวันที่หิมะตกนะครับก็ประมาณนี้ส่วนหาได้จากการ์ดใบไหนบ้างก็ดูตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยที่ผมใส่มาต่อมาก็เป็นสกิลเพิ่ม gust ที่ผมไม่แนะนำให้ใช้แล้วนะครับมันมีแค่การ์ด meta อย่างเอชินแฟตเนี่ยที่ที่แบบพอจะได้ใช้กันอยู่บ้างครับส่วนใบอื่นนี่คือไม่ได้ใช้เลยครับเพราะฉะนั้นคืออย่าไปสนใจสกิลนี้เลยครับเพิ่ม gust เมื่อมีม้าแข่งที่เป็นตัวเต็งในสนามครับใช้แผนการวิ่งเดียวกันครับก็คือม้าเต็งหนึ่งถึงเต็งสามอ่ะใช้แผนการวิ่งเดียวกันอ่าหมายถึงแผนการวิ่งเดียวกันกับคุณนะสมมติแบบคุณเล่นวิ่งวิ่งแทรกอะไรเงี้ยแล้วม้าตัวเต็งอ่ะถ้าเต็งสองเต็งสามมันเป็นวิ่งแทรกเหมือนกันก็สกิลนี้ก็ติดแต่แบบมันหวังพึ่งคนอื่นอีกแล้วอ่ะต่อมาสกิลเพิ่มวิทอ่าสกิลพวกเพิ่มวิทนี่ก็ง่ายเหมือนกันครับก็คือมันจะเพิ่มวิทเมื่อใช้แผนการวิ่งต่างๆเนาะอย่างเช่นเพิ่มวิทเมื่อวิ่งหนีเพิ่มวิทเมื่อใช้แผนวิ่งนำเพิ่มวิทเมื่อใช้แผนวิ่งแทรกเพิ่มวิทเมื่อใช้แผนวิ่งตามอะไรเงี้ยก็จะหาได้จากการ์ดแบบที่เป็นของสายเฉพาะสายเลยนะครับอย่างเช่นของสายวิ่งหนีนะก็จะมีของไซเซนซูซูกะมาให้อะไรเงี้ยประมาณนั้นส่วนสายอื่นๆก็มีประมาณนี้ถ้าสมมติแบบคุณเล่นเพจเนี่ยแล้วคุณแบบอยากได้สกิลเนี่ยเอาไปสืบทอดให้ตัวแข่งเนี่ยแล้วคุณไม่มีการ์ดฮิชิอเมซอนเนี่ยคือการ์ดใบอื่นนี่ก็อย่าไปหาใช้เลยครับต่อจะเอาไปให้ปั้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ก็ไม่ก็ไม่ดีกว่านะแต่ถ้ามีฮิชิอเมซอนแล้วแบบเออแบบไม่มีสกิลอื่นให้อัพแล้วก็อัพอัพมาก็ได้ครับประมาณนี้ของสกิลวิทนะต่อมาก็คือวิทที่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับก็คืออันนี้เลยเพิ่มวิทมาอยู่ช่องหนึ่งช่องสามครับช่องสามอะไรเนี่ยช่องสามครับก็เหมือนไอช่องหกหรือช่องแปดเมื่อกี้เลยครับมันหวังพึ่งหวังพึ่งดวงไปหน่อย คือถ้ามันก็มีโอกาสที่จะลงช่องหนึ่งหรือช่องสามนะแต่คุณดูสิ คุณดูการ์ดที่มันให้สกิลเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยจะมีใครใช้หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่ดีครับสกิลนี้อย่าอัพเลยอ่าประมาณนั้นเอาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสกิลเขียวทั้งหมดในเกมนะครับว่าสกิลไหนน่าอัพสกิลไหนไม่น่าอัพแล้วก็หาจากไหนกันได้บ้างนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเอ่องงว่าเออจะอัพสกิลเขียวยังไงดีครับจะหาสกิลเขียวใช้ยังไงนะครับก็คือสกิลเขียวก็ประมาณนี้แหละค่อนข้างจะง่ายกว่าสกิลอื่นส่วนสกิลเพิ่ม speed เพิ่ม stamina อะไรหรือแบบสกิลด่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทีหลังถ้าเกิดว่าอยากให้ทำเร็วๆก็พิมพ์บอกกันมาได้เดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยผมจะทำแต่ว่าไอของพวกสกิลพวกนั้นเนี่ยมันเยอะมากครับแล้วก็สกิลพวกขยะเนี่ยก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองคัดอันที่มันใช้พอใช้ได้กับการ์ด meta มาแล้วกันนะเพราะว่าสกิลหลักๆส่วนใหญ่เราก็ใช้เราก็ใช้ของการ์ด meta กันอยู่ละอะไรงั้นเดี๋ยวจะทำให้เอาละก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไว้เจอกัน